ทีมพากย์สาหร่าย โลกที่สมบูรณ์ คือคุกที่สมบูรณ์แบบ เราถูกสอนว่าความเป็นแบบแผนนั้นแข็งแกร่ง ดังข้อต่อในลูกโซ่ ถูกสอนว่ามีสูตรแห่งความสำเร็จ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม แต่ <laughs> ฉันไม่ใช่ผู้ที่ชอบทำตามใครซะด้วย ฉันเลยก้าวออกมา จากสวนที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ สู่โลกกว้างแสนเสรี เพื่อสำรวจความงดงามอันไร้ที่สิ้นสุด แล้วฉันก็ได้รู้ ว่าบ้านของเราต้องการความช่วยเหลือ ทุกย่างก้าวที่ฉันเดินไป ช่วยให้ฉันได้เข้าใจมากขึ้นว่า ความหลงไหลและการคำนวณ ความล้มเหลวและการยืนหยัด วิทยาศาสตร์และชีวิต สามารถผสมผสานกันได้ เพื่อพาเราไปสู่ตัวตนที่ซื่อตรง มากด้วยชีวิตและจริงแท้ <laughs> ผู้คนให้ค่าความสมบูรณ์แบบมากไป เราแข็งแกร่งได้ เพราะเราแตกต่างกัน เห็นอกเห็นใจกัน และมุ่งมั่นที่จะเติบโตต่อไป ฉันผสานธรรมชาติและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ และฉันจะเยียวยาโลกของเรา